ตอนนี้ก็มาหาเพิ่นเอ่อถอยเข้าซองแม่ใหญ่แพท ถอยมาเลยถอยมาเลย เอาเข้าซองอยู่บ่ซองนี่เด้อ <laughs> หยอดหยอดหยอด หยอด มาเลยมาเลย เออขึ้นล้อขึ้นล้อถอยเข้ามา บอกว่าอย่าหยอดจะหยอด ถอยตรงเข้ามาหักคืนยัง หมุนคืนหมุนคืน หมุนให้หมดหมุนให้หมด หมุนให้หมดหมุนหมุน คืนคืนตรงตรง ตรงมาเลย ตรงมาตรงมา <laughs> เออได้อยู่ได้อยู่ เออ อยู่ในเส้นอยู่ในเส้น <laughs> ของแท้อยู่ <laughs> ตรงมาเลย ชนรถกันแล้วข้างหน้านะ ถอยมาถอยมา <laughs> หยอดมันหยอดได้ มาอีก พอ ลงมาดูผลงาน ลงมาดูผลงาน มันชนรถข้างหน้าแล้ว
อะไร
ลงมาดูผลงานสิ
มันชนว่ะ
ไม่ข้างหน้าเธอเธอเดินหน้าไปบอกว่าอย่าห้ามเลยเส้นนะนั่น
ลืม
เออ ตรงโยกอันนี้โยกสองครั้งใช่ไหม
สอง
เออสองครั้งได้อยู่แต่ว่ารอบแรกก็ เหมือนที่คุยกันน่ะเพราะว่าต้องหาเข้ามาสี่ห้าองศาแล้วก็ล้อตรงใช่ไหม
ไอ้น้ำอะไรหยด
ล้อตรงเสร็จเสร็จปุ๊บใช่ไหม
เออ
เสร็จปุ๊บเนี่ย ไอ้ข้างหน้า มันเสมอกับท้ายท้ายเก๋งข้างหน้า
เออเออ
ตรงเสร็จปุ๊บก็หักพวงมาลัยคืนให้หมดเลย จะเป็นประมาณนี้หัก
ได้ไหมอ่ะ
พวงมาลัยคืนให้หมดก็
ไม่ใช่เราขับได้ไหม
ได้อยู่ยกสองครั้ง ไปไปเอาใหม่ไปเอาใหม่ อีกรอบหนึ่งเดินหน้า
น้ำน้ำอะไรหยด
เออน้ำอะไรไม่รู้ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง อ่ะรอบสองรอบสอง เอาให้ตรงช่องนี่เด้อ เออ หักก็มา มองนี้คือมอง หัก หักให้หมดหักให้หมดถ้าเห็นตรงเนี้ย ถ้าเห็นตรงเนี้ยขึ้นล้อเลย คืนล้อคืนล้อคืนยัง เห็นนี่ยัง เห็นยัง เออเห็นแล้วก็คืนล้อ คืนให้ตรง คืนให้ตรงแล้วถอยเข้ามา คืนล้อให้ตรงแล้วถอยเข้ามา รอบนี้เบี้ยวแน่นอน รอบนี้ไม่ได้เลย โอ้โห รอบนี้ไม่ได้ โอ้โหไปเอามาไหม ชนรถเขาแล้วเนี่ย รอบนี้ไม่ได้ กะไม่ถูก รอบที่สาม เขาซ่องนี่เด้อ ซ่องนี่ซ่องนี่ มาเลยมาเลย ถอยเขาซ่อง คืนล้อ คืนล้อ ตรงมาหาคืน เอาไอ้ตรงเส้นน้ำเงินนะ โอ้หักหักไว้ปวดวะ เออได้อยู่ได้อยู่ ขึ้นล้อยังวะโอ้มันขึ้นล้อแล้วเว้ย <laughs> ของแท้ ขึ้นล้อแล้ว เออตรงตรงตรง เออโอเคโอเคได้แล้ว ได้อยู่ ร้อนแล้ว เอาอีกเปล่า
ได้อยู่บ่
ได้อยู่เอาอีกไหมหรือพอแล้วจะห้าโมงแล้ว
เออพอละ
วันนี้เป็นไง
ได้อยู่
ขับกลับเลยป่ะ
เธอไม่กล้าหรอกมันรู้แต่ พอขี่เล่นวนรอบหนึ่ง
<laughs> เออไป
น้ำโค้ก
ถอยอีกเปล่าเนี่ย ถอยอีกรอบหนึ่งไป เดี๋ยวจะดูให้
อ๋อเราต้องอยู่ล็อกนี้
ถอยช่องไหนก็ได้เอาที่เราถนัดเลือกเอา
ช่องช่องเดิมมันแหละ
อืม เอ้คนนั้นเอ้ยเขาเปลี่ยนกันขับใช่ป่ะ
เออ
ลองปล่อยให้แบบว่ามัน smooth ไม่ต้องไม่ต้องยึกยักยึกยักยึกยัก ไปไกลจัง ลงแล้วเลยลงตึกแล้วเนี่ยอยู่ชั้นสามนะที่จอดรถเนี่ย เธอขี่พุ่งลงมาข้างล่างแล้วเมื่อกี้
ก็ยังงงงอยู่แบบหนึ่งดิ
งงใช่ไหมอ่า
เราต้องให้อยู่ล็อกอันนี้
อืมลองอันนี้ <coughs> ต้องหักเข้าให้มันเลยช่องนี้ อืม หักให้เห็นขวดน้ำแล้วก็คืนล้อแค่นั้นแหละ คืนล้อเสร็จอันนี้เสมอกับตัวนี้ก็หักคืน เห็นแล้วก็คืนล้อตรงเข้าไป ตรงเข้าไป ตรงเข้าไป เสมอกันแล้วหักคืนตรงไหม ปล่อยเธอปล่อยไหลเกินไปใช่ป่ะ
เออ
ไม่ได้เลย บอกว่าก็ค่อยเข้าไป เอาไหม ถ้าตัวไหนเราคุมไม่อยู่เราก็แตะเบรกไม่ต้องปล่อย สิหักแตกแล้วกู เออ
แป๊บนึง
อืมเอา
ถอยให้ตรงช่องอันนี้ก่อน
แล้วแต่ หักเข้าไปเราก็ได้แล้วแต่ เนาะ อืมเอา หักเข้าไปเลยยังหักไงก็ได้ให้มันตรงเอา อืม หักเกินไปแล้วมั้ง
ก็มันยังไม่เห็นขวด
ไม่ได้แล้วเนี่ยขวดที่ไหนหรอ ไม่ได้ก็ลองดูกะ ไม่ใช่ขวดอย่างเดียวลองดูกะไอ้นี่ด้วยขวดแล้วตั้งเป็นอันนี้ท้ายรถเฉย
โอ้โดนขวดแล้ว
ๆนะ ดูอันนี้เป็นหลัก
แป๊บนึง
ขวดก็แค่ว่า
งง
ขวดแค่ว่าตรงนั้นมันจะชนแล้วนะอะไรประมาณเนี้ย ไกลเกิน
อ้วกแตกก็คราวนี้แหละบะขำแป๊บนึง
อ่ะ อ้วกแน่นอนเลย อืมเออเอาไป คืนล้อให้ตรงคืนล้อให้หมดตรงยางล้อน่ะ
ตรงแล้ว
ใช่เปล่า
ตรงแล้ว
เออตรงแล้วก็ตรง ไม่ตรงล้อน่ะเออตรงอยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหม เออ หักให้หมด หักให้หมดแล้วก็ค่อยคืน ค่อยฟรีพวงมาลัยไป เนี่ยมันจะมีบอกเราถ้าเราล้อตรงจะเป็นเขียวอันนี้ โยกหน้า ห้ามทะลุชนรถเขา ฟอบ อืม นะ โอวา หักซ้ายไปได้ยังตรงยังเส้นขนาดยังขนาดยัง เอียง เอียงทะเล ใช่ไหม
เออเหมือนฝั่งนั้นเอียงเลย
หักซ้ายตบซ้ายเข้าไปแต่ว่าห้ามชนรถข้างหน้า
ตบซ้าย
ก็ต้องตบซ้ายเพื่อให้มันตรง <laughs> ห้ามเลยเส้นนั้นนะตบซ้ายแล้วก็คืนพวงมาลัยให้ตรง <coughs> มันจะเป็นลักษณะนี้ตบซ้ายแล้วก็คืนพวงมาลัยให้ตรง อืม เป็นไง ยังเอียงอยู่
เออฝั่งนี้เอียง
ตบซ้ายเข้าไปตบซ้ายเข้าไปเยอะแล้วคืนพวงมาลัยให้ตรง ตบซ้ายเข้าไปคืนพวงมาลัยให้ตรง เราคิดว่าเราตรงหรือยัง
เออ
ไม่ปล่อยฟรีไปก่อนดิตบซ้ายเข้าไป เข้ายากแค่สองหน่อยๆก็ได้
ไม่ได้เอียง
ตบซ้ายเข้าไปสิ กะเรียนเนาะเออ คืนพวงมาลัยให้ตรงพ่อมันเลยมาแล้วเนี่ย กะเนี่ยกะเรียนเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยให้มันตรงเนี่ย ให้ไม่ให้มันไม่ไปฝั่งไหน เนี่ยมันกินมาเส้นนี้แล้วเห็นไหมมองแค่นี้ก็รู้แล้วเนี่ย คืนไป คืนให้ตรง จะหักอะไรนักหนาวะ จะหักอะไรนักหนาถามจริง ฮะ เนี่ย
โอ้
ไม่ใช่เธอจะหักอะไรนักหนา
ไม่รู้
เอาให้ตรงคิดว่าตัวเองเอาให้ตรง คลิปนี้ยาวเจ็ดนาทีแล้ว เอา ไม่ต้องหักแล้วไป
ตรงนะนี่ไง
ก็บิดไปบิดมามันก็ไม่ตรงสักที เออ จะหักอะไรนักหนา เราก็งงเธอหักอะไรนักหนา